สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้วันหยุดนะคะ ก็เลยจะได้หลายคลิปหน่อย คลิปที่ผ่านมาเมื่อกี้จะเป็นการดูแลต้นเสน่ห์จันนาคนะคะ ให้แตกหน่อเยอะๆนะคะ ก็ ได้ทำเป็นคลิปวิดีโอแนะนำ เพื่อนๆสมาชิกใน เฟซบุ๊กไปแล้วนะคะ คราวนี้ก็จะมาพาดูวิธีการเปลี่ยนดินบอนสีนะคะ การเปลี่ยนดินบอนสีก็คืออันนี้จะเป็นกระถางห้านิ้วนะคะ ชายชน ซึ่งเขาก็กำลังจะโตและก็เลยต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไซส์เป็นกระถางหกนิ้วนะคะ บอนที่จะเปลี่ยนก็จะมีชายชน อันนี้พรหมพิมาน พรหมพิมานแบบใบเขาจะ กว้างๆอย่างนี้นะคะ เป็นพุ่มเตี้ยๆ จะไม่สูงชะลูดเหมือนเหมือนพันธุ์อื่นนะคะ แต่ชายชนก็จะสูงมาหน่อย อันนี้เมื่อก่อนแพงมากนะคะ แล้วก็จะมีต้น มณีล้อมเพชรนะคะ ก็ ฮาร์ปมาเลยค่ะ ต้นนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนดินเพราะว่าดูเหมือนเขาจะหงอยๆไปด้านหลัง ก็เลยจะต้องบำรุงเพิ่มนะคะทุกคน คราวนี้ดินที่จะเปลี่ยนนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ ในนี้ก็จะมีมูลวัวนะคะ แล้วก็ฟางแห้ง บ้านหนูฟางเยอะค่ะ ก็จะใช้ฟางแห้งเป็นหลักในการบำรุงนะคะ ฟางแห้งหรือว่าฟางที่เราหมักไว้ให้มันอ่อนๆ แล้วก็เอามีดสับๆนิดนึง หรือใส่ถุงมือขยี้ขยี้นะคะ ก็ ก่อนจะเปลี่ยนขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนนะ เพื่อสุขอนามัยที่ดีจะต้องใส่ถุงมือนะคะ อันนี้ใส่ถุงมือแพทย์ ขอเป็นคุณหมอแล้วกันเนาะ เรียบร้อยค่ะ ใส่ถุงมือก่อนนะคะ ก่อนที่จะปรุงดินเพราะว่าอาอาจจะมีเชื้อโรคอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนกระถาง หาก่อน อยู่ในสวน อันนี้จะเป็นกระถางไซส์หกนิ้วนะคะ เราจะเปลี่ยนบอนสีมาเป็นไซส์นี้นะคะทุกคน ใส่ลงไปเลยค่ะ อันเนี้ย ใส่ลงไปสักครึ่งกระถางนะคะ ใส่ลงไปสักครึ่งกระถาง แล้วก็ส่วนบอนสีอันนี้ เราจะเอาดินเดิมหรือดิน ดินดินเดิมมันไปด้วย หรือจะเอาออกไปเลยก็แล้วแต่ทุกท่านนะคะ แล้วแต่สะดวก แต่ก่อนจะใส่เนี่ย ให้เอาปุ๋ยออสโมโคสนะคะ เม็ดเหลืองๆเนี่ย สูตร สิบสาม สิบสามเนี่ยรองก้นก่อน นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยบ่อย แล้วก็เพิ่มเนื้อดินไปอีกเนื้อไปนิดนึง ในตัววัสดุปลูกก็จะมี ใบไม้ผุหรือใบก้ามปูก็ได้ ถ้าไม่มีใบก้ามปูก็เศษใบไม้ก็ได้ค่ะ ทุกคนจะต้องหมักก่อนนะคะ หมักให้ ให้ให้มันยุ่ยก่อน แล้วค่อยเอามาผสมนะคะ เปลี่ยนกันเลยค่ะก็เอาออกจากกระถางเดิมเขานะคะดูรากเขาเนาะเนี่ยรากเขาเริ่มแตกเยอะแล้วนะคะ ก็ เอาใส่กระถางลงไปเลยค่ะทุกคน มองเห็นไหมคะ พอใส่เสร็จแล้ว เราก็เอาดินโรยด้านข้างเลยค่ะทุกคน จัดลำต้นเขาให้ตรงนิดนึงมันก็จะได้สวยๆนะคะ รูดใบไปนิดนึง กดดินนิดนึงนะคะทุกคน กดไปนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะคะก็จะประมาณนี้เนาะ รู้สึกว่าจะมีสายเข้า เวลาถ่ายคลิปนี้สายก็เข้าดีดีหรอก นะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคนอันนี้เราก็จะได้มาแล้วหนึ่งกระถางนะคะ กระถางต่อไปก็เหมือนกันนะคะทุกคน เอากระถางมา เดี๋ยววันนี้จะทำเป็นตัวอย่างให้สักสองกระถางนะคะ แล้วก็เราจะเอาเอาไปเลี้ยงต่อยังไงอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะ ออกมาเลยเราจะเอาดินเก่าออกหรือไม่เอาออกก็ได้นะคะทุกคนก็ใส่ลงไปเลยค่ะ บอนสีทุกวันเนี้ยก็ราคาก็ไม่แพงแล้วนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดที่อยากจะสะสมสายพันธุ์ที่สวยๆแพงๆเนี่ย เป็นช่วงจังหวะที่เหมาะค่ะทุกคนอย่างหนูเองก็ซื้อมานะคะ ต้นที่แพงที่สุดก็จะเป็น สยามนฤมิตรู้สึกว่าน่าจะ หกพัน อันนี้ราคาเบาแล้วนะคะ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนสองกระถางเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเปลี่ยนดินก็ถ้าหากว่าคลิปนี้ เป็นประโยชน์ก็ ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้หน่อยเป็นขวัญกำลังใจให้กับ เจ เจน Channel นะคะวันนี้มีมาฝากเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ